หนึ่งล้านบาทนี่ก็แค่ สองปีจิบจิบ ตายไปดีกว่าไหมเพราะว่าหนึ่งอยู่ไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะกดขี่ข่มเหงเราเขาไม่ได้ให้ความเป็นมนุษย์กับเราเลย ไม่นานมาเนี่ยครับผมก็เมื่อเอ่อสามสี่สี่ประมาณสี่ปีที่ผ่านมาครับก็ โดนจับยาเสพติดนะครับผม สวัสดีครับกับผมณัฐพงษ์จันทาภูลครับ มาจากจังหวัดเชียงรายครับผมนะครับก็เป็นคนร้ายครับผมมาตั้งแต่วัยรุ่นก็ไปทำงานเป็นมัคคุเทศก์ครับผมตามไกด์เป็นไกด์ผีตามเขาช่วยงานเขาถ้าเขาไม่ว่างปุ๊บมีอะไรเราก็ทำงานแทนพี่ไกด์ไปก็จนเราเก่งแล้วเราก็มีโอกาสเก็บเงินได้ไปเรียนสมัครสอบบัตรไกด์เรียนบัตรทำให้ได้เป็นมัคคุเทศก์แบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ถูกกฎหมายครับทำให้ได้เงินขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตดีขึ้น จน มีเงินเก็บพอสมควรนะครับ ตอนช่วงนั้นก็เหมือนว่าเป็นวัยรุ่นด้วยครับต้องการเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้วก็ไปเจอเพื่อนแบบที่ไม่ต้องคุยอะไรกันมากไม่ต้องพูดอะไรกันมากมองตาก็รู้ใจอะไรเงี้ยครับก็ มันก็เลยแบบผมก็เลยทำให้ชีวิต ผันแปรเปลี่ยนผันไปยุ่งกับยาเสพติด เริ่มเริ่มทำงานได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนเพราะหนึ่งยาเสพติดจนมาสุขภาพไม่ดีผมต้องผ่าตัดสมองอะครับก็กลายเป็นว่า ยุติการเป็นมัคคุเทศก์ที่ภูเก็ตกลับมาอยู่เชียงใหม่แทนมาอยู่เชียงใหม่มาอยู่ทางเหนือก็ทำงานที่เชียงใหม่มาเรื่อยๆยิ่งใกล้ชายแดนไปอีกประมาณนั้นก็ใช้ยาตลอดครับเงินเก็บเงินที่เก็บเงินที่เป็นมรดกอะไรอย่างงี้ที่มีอยู่ก็ เกลี้ยง หนึ่งล้านบาทนี่ก็แค่ สองปีจิบจิบ เงินที่เก็บก็ล่อยไปเรื่อยๆครับจนจนแบบมาถึง ไม่นานมาเนี่ยครับผมก็เมื่อเอ่อสามสี่สี่ประมาณสี่ปีที่ผ่านมาครับก็ โดนจับยาเสพติดนะครับผม
ก้าวแรกเป็นไง
มึน มึนครับแล้ววันที่สองก็ให้ไปฝึกระเบียบอะไรเงี้ยครับก็ กลางแดดครับร้อนๆถ้าเราทำไม่เหมือนเพื่อนไม่ทันเพื่อนปุ๊บหมอบพื้นร้อนๆนะครับยิ่งกว่าทหารอีกพื้น พื้นคอนกรีตร้อนๆนะครับก็ชาเลยครับแดง แล้วอีกวันหนึ่งผมไม่ลงผมไม่ยอมไปฝึกผมไปนั่งร้องไห้แล้วผม มองหาลู่ทางที่จะ ยังไงจะตายยังไงจะตายได้วะอยู่ตุ
จะฆ่าตัวตายเหรอ
ครับเขาไม่ไหวจริงๆครับเขาไม่ได้ดูแลเราเหมือนมนุษย์อะครับ สัตว์ชัดๆยิ่งกว่าครับผมผมรู้สึกว่า ตายไปดีกว่าไหมเพราะว่าหนึ่งอยู่ไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะกดขี่ข่มเหงเราเขาไม่ได้ให้ความเป็นมนุษย์กับเราเลยเขาไม่ได้ให้สิทธิ์อะไรเราเลยแม้ที่จะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งนำปากกาขึ้นไปบนห้องไปเขียนจดหมายไปเขียนไดอารี่ ก็ยังไม่ให้เอาขึ้นไปเลยครับประมาณนั้นนะครับ ออกมามาอยู่ที่บ้านก่อนนะครับที่บ้านเขาก็ ไม่ยอมเขาก็เหมือนว่าตอนช่วงแรกๆเขาก็ กลัวว่าผมจะกลับไปเสพหรือว่ากลับไปอะไรอีกครับก็ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ที่บ้านว่า ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยครับก็ช่วยที่บ้านทำงานไปเรื่อยๆก็ผมก็ไปสมัครงานมาครับบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งครับแถวย่านวงสว่างครับเป็นตำแหน่งที่ผมอยากทำอะครับก็เป็น skill ของผมเลยก็คือการประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยการที่ดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยครับเขาโทรไปโทรกลับมาว่า confirm ให้กับให้มาที่ออฟฟิศเพื่อที่จะเอาเอกสารมาเซ็นสัญญาแล้วก็มาสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายที่บริษัทเออแต่พอมาถึงปุ๊บเขาดูเอกสารทุกอย่างปุ๊บเขามันมีอยู่อยู่ข้อหนึ่งที่เขาไม่ได้ใส่ไว้ในเอกสารที่จะต้องเตรียมมาน้องมีเอกสารเออ ประวัติอาชญากรรมหรือเปล่าครับก็กลายเป็นว่า ก็กลับบ้านไปก็ดูใช้อินเทอร์เน็ตอะครับผมก็ ดูว่าจะทำอะไรได้บ้างในชีวิตก็ไปเจอเอาใน Facebook อะครับเป็นเพจของ แฟรนไชส์ยี่ห้อหนึ่งแฟรนไชส์ชื่อดังเลยครับก็ เขาก็ มีโปรโมชั่นนะครับว่าคนตกงานสำหรับคนตกงานนะลดราคาพิเศษสุดๆเลย ผมก็เลยตัดสินใจอะแค่ สามหมื่น หาพยายามหาเงินมาให้ สามหมื่น ให้ได้แล้วก็เอาไปซื้ออะครับไปซื้อแฟรนไชส์เขาแล้วก็ นั่นแหละครับก็ ไปไม่รอดนะครับเพราะว่าทางแฟรนไชส์เขามีคดีความมันขาดความน่าเชื่อถือครับลูกค้าก็ไม่มีน้อยลงหรือว่าแล้วก็ผมก็ไม่กล้าสั่งวัตถุดิบจากเขาเพราะว่าหนึ่งต้องโอนเงินไปทีละเป็นหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าถ้าเกิดเขาปิดเลยแล้วหมื่นหนึ่งที่มีที่ต้องเอามาหมุนอ่ะมันจะหายไปไหนผมก็เลยแบบ เจ๊งกับแฟรนไชส์นี้ผมหมดไปเกือบแสนนะครับเท่าที่รวมๆรวมๆนับมาเงินหมุนเงินอะไรทุกอย่างเงินที่ยืม เงินกู้ยืมอะไรเงี้ย ก็ล่องลอยต่อครับผมยาวมาเลยครับผมก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีงานทำไม่มีรายได้อะไรก็มาจนมาเจอเนี่ยครับโครงการของ เอ่อของทางแมคโครของอีจันนะครับคนที่อยากมีอาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารอะไรเงี้ยครับก็มันเด้งขึ้นมาหน้าไอตอนตอนที่หน้าจอมือถือเลยผมก็ รีบติดต่อเลยครับผมรีบติดต่อเลยไม่ไม่ปล่อยเวลาให้มันผ่านนะเพราะหนึ่งผมก็อยากมีอาชีพอะครับผม ผมก็คิดว่า ถ้ามันก็เป็นโอกาสดีครับถ้ามีใครมอบอาชีพให้เราแล้วเราเราก็มันจะได้มีแรงผลักดันเพิ่มขึ้นด้วยอะไรด้วยแล้วก็ มันเขาเรียกว่านะครับก็จะได้มีมีกำลังใจครับจากทีมงงทีมงานมีคนผลักดันนะครับผมกำลังก็น่าจะดีกว่าใช้ชีวิตคนเดียวเปล่าๆเรื่อยๆอยู่บ้านนอกปล่อย skill ปล่อยชีวิตให้มันไหลไปอะครับแล้วยิ่งเป็นของทางแมคโครอย่างเงี้ยครับเป็นวัตถุดิบทางแมคโครแล้วที่ที่ผมอยู่อะครับจังหวัดเชียงรายก็โซนอำเภอแม่จันแม่สายเส้นนั้นก็จะมีแมคโครอยู่ด้วยครับก็จะน่าจะหาวัตถุดิบง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องลงสต็อกอะไรไว้มากครับไม่ต้องเจ็บตัวมากถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คาดหวังว่าจะฟื้นตัวได้ครับผมจากจากสิ่งที่แบบว่า จากจากที่แบบแทบไม่มีอะไรให้ฟื้นชีวิตแบบล่องลอยปลูกผักปลูกอะไรได้ก็นั่นนะครับก็มันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเรามี skill up หรือว่าเรามาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับแล้วก็มีแรงผลักดันจากทางออองค์กรหรือหรือใครก็ได้ครับก็มันก็น่าจะทำให้แบบ มีชีวิตมีความหวังมากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ ช่วงที่ผ่านมาผมก็มึนเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้จะทางซ้ายทางขวาก็ หันไปทางซ้ายก็ไม่มีใครมีหันไปทางขวาก็ไม่มีใครมีจนมาเจอ ฟีดของอีจันเนี่ยครับที่ผมติดตามอยู่เนาะเด้งขึ้นมาก็เป็นเหมือนสวรรค์มาพระมาโปรดนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณทางแมคโครด้วยครับทางผู้บริหารทางแมคโครโฮเรกาด้วยครับก็ แล้วก็ทางแมคโครสาขาที่เชียงรายที่แม่สาย